ล่าสุด สินเชื่อให้กู้ยืมเงินพิเศษสำหรับผู้มีบัตรคนจนอนุมัติเลย ห้าหมื่น ผ่อนเดือนละ สองร้อยสี่สิบสอง บาท ออมสินปล่อยกู้ให้กู้ยืมเงินสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สร้างอาชีพเพิ่มรายได้ วงเงินกู้ ห้าหมื่น บาท ผ่อนอีก สามถึงห้า ปี ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ใช้บสย.ค้ำประกัน กู้ หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนขั้นต่ำ สองร้อยสี่สิบสอง บาทต่อเดือน ผู้อำนวยการธนาคารออมสินชาติชาย พยุหนาวีชัย เผยว่าตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติช่วยเหลือผู้มีความยากจนที่ลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านราย ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีการจัดทำแผนการใช้ชีวิตให้มีความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน โดยมีผู้แจ้งต้องการพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจำนวน หนึ่งจุดสี่ ล้านราย กับธนาคารออมสิน ซึ่งธนาคารออมสินได้ออกมาตรการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ด้วยการเป็นแหล่งทุนให้เงินกู้ให้ยืมเงินสินเชื่อ โครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ นำไปเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ ประกอบอาชีพเสริม โดยสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศสำหรับสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้วงเงินกู้ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาท ผ่อนชำระ สามถึงห้า ปี เป็นการผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ยงวดรายเดือนสูงสุด หกสิบ งวด อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน กรณีกู้ หนึ่งหมื่น บาท ผ่อนชำระขั้นต่ำงวดละ สองร้อยสี่สิบสอง บาทต่อเดือน กรณีกู้ ห้าหมื่น บาท ผ่อนชำระขั้นต่ำงวดละ หนึ่งพันสองร้อยเก้า บาทต่อเดือน นำเงินกู้ไปเพื่อประกอบอาชีพใหม่ อาชีพเสริมเช่น งานค้าขาย หรืองานบริการต่างๆ โดยผู้กู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สัญชาติไทย อายุครบ ยี่สิบ ปี เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาผ่อนชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ ปี มีการประกอบอาชีพ มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน สามารถติดต่อได้ และการค้ำประกันใช้บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.เป็นผู้ค้ำประกันพร้อมทั้งเตรียมเอกสารยื่นกู้ได้แก่ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดบัญชีเงินฝาก และเอกสารรายรับรายจ่ายถ้ามี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขา เตรียมเปิดให้ลงทะเบียนบัตรคนจนหลังโควิดคลี่คลาย ยันปี หกสี่ มีงบพอ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี หกสาม นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคเปิดเผยว่า สำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นเดิมจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ ในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จึงทำให้ต้องเลื่อนการเปิดลงทะเบียนออกไปก่อน และหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย สสคจะเสนอรัฐบาลให้เปิดลงทะเบียนรอบใหม่ทันที เพื่อปรับปรุงฐานข้อมูลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในระบบ เพื่อให้คนที่เดือดร้อนจริงๆได้รับความช่วยเหลือ ส่วนในเดือนกันยายนนี้รัฐบาลจะยังสนับสนุนเงินให้สวัสดิการพื้นฐานอย่างต่อเนื่อง ในส่วนของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอุปโภคบริโภคเช่น ค่าน้ำประปา จำนวน หนึ่งร้อย บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซ แอล พี จี หรือก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อคน โดยต้องไปซื้อก๊าซกับร้านค้าที่ร่วมรายการกับกระทรวงพลังงานเป็นต้น อย่างไรก็ตามในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รัฐบาลได้ตั้งงบประมาณไว้สำหรับสนับสนุนสวัสดิการพื้นฐานเหล่านี้ไว้แล้ว ซึ่งในแต่ละปี สสคจะได้รับงบประมาณปีละ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น ล้านบาท ส่วนจะมีการให้สวัสดิการเพิ่มเติมจากเดิมหรือไม่นั้น สสค ขอดูตัวเลขผู้ที่ลงทะเบียนรอบใหม่ ว่าจะมีทั้งหมดจำนวนเท่าใด ก่อนจะกำหนดเพิ่มเติมสวัสดิการใดๆ นอกจากนี้ สสค อยู่ระหว่างการพิจารณาปรับลดเป้าจัดเก็บรายได้ของกรมภาษีอาทิกรมสรรพสามิต กรมสรรพากร และกรมศุลกากรในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดิมตั้งเป้าจัดเก็บได้ สองจุดแปดเจ็ด ล้านล้านบาท เนื่องจากในปีนี้กรมภาษีได้ออกมาตรการมาดูแลเศรษฐกิจในช่วงที่สถานการณ์โควิด สิบเก้า แพร่ระบาดหลายมาตรการ อย่างไรก็ตาม เรื่องฐานะการคลังยังเป็นสิ่งที่กระทรวงการคลังจะต้องติดตามและดูแลให้สามารถบริหารจัดการได้ ปีนี้เป็นปีที่ไม่ปกติ เนื่องจากโควิด สิบเก้า แพร่ระบาด ดังนั้นจะคาดหวังให้รายได้ภาษีเป็นเหมือนเดิมเป็นไปไม่ได้ รัฐบาลจะต้องใช้เครื่องมือทางการคลังในการดูแลเศรษฐกิจ โดยสิ่งที่กระทรวงการคลังได้ดำเนินการแล้ว คือการลดภาษีบางตัวหรือการเลื่อนจ่ายภาษีออกไปเพื่อทำให้เกิดสภาพคล่องกับธุรกิจ และทำให้ประชาชนมีเงินหมุนเวียนในมือนานที่สุด สำหรับการจัดเก็บรายได้ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ตั้งเป้าไว้ สองจุดหกเจ็ด ล้านล้านบาทนั้นขณะนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาปรับลดเป้าจัดเก็บรายได้ โดยหน่วยงานที่เป็นกรมจัดเก็บภาษีจะต้องใช้ความสามารถในการจัดเก็บภาษีให้เต็มที่ ผ่านการออกมาตรการทางภาษีใหม่ๆ เพื่อให้สามารถบริหารการจัดเก็บรายได้ให้สามารถจัดเก็บได้มากขึ้น ซึ่งกรมจัดเก็บภาษีได้รับโจทย์นี้ไปแล้ว เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามร้อย บาท เตรียมกันไว้เลย หนึ่ง วงเงินชำระค่าสินค้าอุปโภคบริโภคสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนทุกคนโดยต้องนำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมารูดซื้อสินค้าจากร้านค้าธงฟ้าประชารัฐหรือร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเท่านั้นแต่ไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ โดยจะได้รับคนละ สองร้อยถึงสามร้อย บาทตามหลักเกณฑ์คือผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีจะได้รับเงินช่วยเหลือส่วนนี้ สามร้อย บาทต่อเดือน ส่วนผู้ที่มีรายได้สูงกว่า สามหมื่น บาทต่อปี แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท จะได้รับเงิน สองร้อย บาทต่อเดือน สอง ค่าเดินทางรถโดยสารสาธารณะ ครอบคลุมทั้งรถเมล์ รถไฟ รถไฟฟ้า และบขส.ใช้รูดเพื่อจ่ายเงินในการเดินทาง ส่วนนี้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนจะได้รับคนละ ห้าร้อย บาท สาม ส่วนลด ซื้อก๊าซหุงต้ม กับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการโดยรัฐบาล แจกให้ผู้ถือบัตรคนจนทุกคนเป็นจำนวนเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ คนละ สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน หากไม่ใช้สิทธิ์ภายใน สาม เดือน จะถูกตัดยอดเงินส่วนนี้ไป สี่ เงินคืนภาษี หรือ แวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการหมายถึง หากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือน คิดเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยเงินที่คืนจากส่วนนี้แต่ละคนจะคืนได้สูงสุด ห้าร้อย บาท ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ สิบห้า มิถุนายนโดยจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ซึ่งสามารถรูดออกมาเป็นเงินสด หรือใช้จ่ายผ่านบัตรกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้ แต่เงินจำนวนนี้จะสามารถใช้ได้ในเดือนถัดไป ห้า ส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่ โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือเดือนละไม่เกิน หนึ่งร้อย บาท เมื่อบิลค่าน้ำประปามาต้องจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะบันทึกข้อมูลและโอนเงินสดกลับมาเข้าบัตร โดยสามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ หก ส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือน โดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือ สองร้อยสามสิบ บาท เมื่อสิ้นเดือนมีค่าไฟฟ้ามา ให้จ่ายเงินไปก่อน เมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้ว พบว่าใช้ไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับมาเข้าบัตรให้ สองร้อยสามสิบ บาท โดยสามารถกดเงินสดออกมาใช้ได้ เจ็ด เงินพิเศษผู้สูงอายุได้รายละ ห้าสิบ และ หนึ่งร้อย บาท ตามเกณฑ์รายได้ ซึ่งเงินส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ไปถึงเดือนกันยายน โดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน โดยเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดมาใช้ได้เช่นกัน ข่าวดีผู้ถือบัตรคนจนสิ้นเดือนนี้รับไปเลย สองพัน บาท สำหรับคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เรามีข่าวดีมาบอกกัน โดยอ้างอิงจากทางของ ข้อมูลจากนายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังที่ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาเกี่ยวกับการจ่ายเงินสองแบบ คือจ่ายเงินเดือนมิถุนายนปี หกสาม จำนวน สอง งวด สองพัน บาท และแบ่งจ่ายในเดือนกรกฎาคมปี หกสาม อีกหนึ่งงวด หนึ่งพัน บาท จ่ายเงินทั้งหมด สาม งวด สามพัน บาท ในเดือนกรกฎาคม ปี หกสาม แต่การจ่ายเงินจะขึ้นอยู่กับว่ากระทรวงการคลังดำเนินกระบวนการต่างๆแล้วเสร็จเมื่อใด ถ้าดำเนินการเสร็จเร็วภายในเดือนมิถุนายน ก็จะจ่ายเงินให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายน จำนวน สอง งวด รวมเป็นเงิน สองพัน บาท และจ่ายงวดที่ สาม หรืองวดสุดท้าย วันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า กรกฎาคม ปี หกสาม อีก หนึ่งพัน บาท แต่กระทรวงการคลังกำลังพิจารณาว่าถ้ากระบวนการต่างๆ เสร็จเร็วภายในเดือนมิถุนายน แต่เลื่อนการจ่ายเงินออกไปเป็นวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม ปี หกสาม แทน จะเกิดประโยชน์กับประชาชนมากกว่าหรือไม่ เพราะรออีกเล็กน้อย ประชาชนก็จะได้รับเงิน สาม งวดในครั้งเดียว รวม สามพัน บาท โดยถ้าหากกระบวนการเสร็จไม่ทันเดือนมิถุนายน ก็ต้องจ่ายเงินเยียวยาทั้งหมด สาม งวด รวม สามพัน บาทในเดือนกรกฎาคม ปี หกสาม โดยนายลวรณเคยกล่าวไว้ว่า ตอนนี้กำลังเร่งให้เร็วที่สุด สมมุติถ้าเสร็จปลายเดือนนี้ประชาชนก็จะได้รับเงิน สอง งวดแรก คืองวดเดือนพฤษภาคมกับมิถุนายน ปี หกสาม จำนวน สองพัน บาท แต่ถ้าเลื่อนออกไปอีกหน่อย เป็นวันที่ หนึ่งถึงสาม กรกฎาคม ประชาชนก็จะได้รับ สาม งวดเลย จะเป็นประโยชน์กว่าไหม กำลังพิจารณาแต่ทั้งหมดก็ต้องขึ้นอยู่กับกระบวนการต่างๆด้วยว่าจะเสร็จเมื่อใด